ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 465 ดาบของหลัวเฟิง สะพานเชื่อมนภาจักรวาลจำลอง หลัวเฟิงในชุดรองเท้าออกศึกเต็มอัตราปรากฏตัวที่กึ่งกลางเกาะ ทำเอาผู้คนดูแลสะพานเชื่อมนภาต้องหันมามองด้วยความแปลกใจหัวเราะ เกือบ10 ปีได้แล้วทำไมถึงไม่มาฝ่าสะพานเชื่อมนภาสักที พรรคพวกเธอมากันปีละตั้งหลายๆครั้ง อยู่ระหว่างการฝึกฝนไม่อยากจะเสียสมาธิ หลัวเฟิงเดินยิ้มเข้ามาหา เอ๊ะ ปาเฟินผู้เฝ้าสะพานมองดูคนหนุ่มผมดำที่เดินเข้ามานี้ด้วยความแตกตื่น รู้สึกว่าคนหนุ่มผู้นี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมอยากจะฝ่าสะพานเชื่อมนภาเก้าชั้นฟ้า ตอนนี้ขึ้นไปได้หรือไม่ หลัวเฟิงถาม สะพานเชื่อมนภาเก้าชั้นฟ้าตอนนี้ไม่มีคน ปาเฟินตอบ ขอบคุณ หลัวเฟิงแค่ย่างก้าวเท่านั้น ฟุบฟุบฟุบ ทิ้งเงามายาไว้เป็นสายๆ ส่วนตัวเองไปถึงสะพานเชื่อมนภาเก้าชั้นฟ้าแล้ว เป็นความรู้สึกที่แตกต่างจริงๆ ปาเฟินพูดพึมพำ สะพานเชื่อมนภาเก้าชั้นฟ้า ทอดไปเหนือน้ำทะเลที่ไม่เห็นปลายสุด ทอดยาวสูงสุดปลายฟ้า ชั้นที่หนึ่ง หลัวเฟิงได้ผ่านไปนานแล้ว จึงได้พุ่งตรงขึ้นไปสุดปลายทางชั้นที่สอง ปลายทางมีกลุ่มเมฆหมอกขนาดใหญ่ปรากฏ มีเสียงดังออกมา เลือกคู่ต่อสู้ของเธอ เธอสามารถเลือกนักรบ นักจิตตานุภาพสายควบคุม หรือนักจิตตานุภาพสายมายาคนใดคนหนึ่ง เอาชนะคู่ต่อสู้ก็ถือว่าผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นที่สองแล้ว ฉันขอเลือก หลัวเฟิงลอยตัวลงช้าๆ จนพื้นรองเท้าสัมผัสสะพาน นักรบ เฝ้า ในกลุ่มหมอกหนาทึบ มีของเหลวสีดำกลุ่มหนึ่งบินออกมา ของเหลวสีดำรวมตัวกันกลางอากาศ กลายเป็นชายลึกลับที่สวมหน้ากากในชุดออกศึกสีดำ ชายลึกลับผู้นี้สะพายดาบคู่สองเล่ม รูปร่างสูงกว่าหลัวเฟิงเล็กน้อย ทั่วทั้งร่างแผ่กลิ่นอายความเขี้ยวลากดินออกมา กำลังจ้องมองหลัวเฟิงด้วยความเย็นชา ฉับฉับ หลัวเฟิงปาดมือขวาผ่านหัวตัวเอง ปรากฏกระบี่บนฝ่ามือคมกล้าเฉียดผ่านบนศีรษะ ตัดผมที่ยาวรุงรังออก กลับคืนสู่ทรงสั้น3 นิ้วเหมือนเดิม รูปร่างในสภาพความเป็นจริงเป็นอย่างไร ในจักรวาลจำลองก็จำลองรูปแบบนั้นมาโดยอัตโนมัติ ผมยาว มันไม่คุ้นเลย หลัวเฟิงพูดเสียงเบา เอ๊ะ ชายลึกลับสะพายดาบคู่สองเล่ม จับจ้องหลัวเฟิงอย่างเย็นชา เผยอาวุธของเธอออกมา ได้ดั่งใจ หลัวเฟิงยิ้ม สองมือซ้ายขวาปรากฏอาวุธในพริบตา มือซ้ายถือโล่กันพิสูจน์ในมือแบบโล่หกเหลี่ยม มือขวากุมดาบเงาทองในรูปแบบของดาบศึกเงาโลหิต ถูกแล้ว หลัวเฟิงเตรียมจะใช้เพลงดาบของตัวเองในการฝ่าชั้นที่สอง ความอัศจรรย์ขั้นพื้นฐานชนิดแรกของหลักวิถีต้นตอพลังงานแห่งจักรวาลที่เรียนรู้กระจ่างมานั้น ไม่ว่าจะนำมาใช้กับดาบ กระบี่ หรือเทพศาสตราล้นหลาก ก็สามารถเปล่งประสิทธิภาพได้ นี่ก็คือหลักวิถี สิ่งที่เรียนรู้จากหลักวิถีจะสามารถหลอมรวมกับรูปแบบการต่อสู้ของอาวุธที่แตกต่างกันได้อย่างรวดเร็ว เฮ้ ชายเสื้อดำแคนเสียงเย็นชา เสียงดังฟิว เท้ายันพื้นสะพาน และพุ่งตรงเข้าหาหลัวเฟิงดุจสายฟ้า พร้อมกับชักดาบที่สะพายทั้งสองออกมา มาแล้ว หลัวเฟิงสาดแสงคมกล้าจากดวงตาทั้งสอง สำนึกการต่อสู้อย่างบ้าคลั่งถูกระเบิดออกมา ตูม หลัวเฟิงพุ่งไปด้านหน้าทันที จุดเดิมที่ยืนอยู่เหลือเงาร่างไว้หนึ่งสาย เงาร่างอีกเงาปรากฏเบื้องหน้าชายชุดดำ ฝังล่าง สองตาของหลัวเฟิงเจิดจ้า ตวาดเสียงเบา ดาบศึกเงาโลหิตในมือ ขวาฟาดฟันเข้าใส่รุนแรงราวกับจะผ่าภูผาแยกทะเล ตรงไปหาชายชุดดำ เร็วมาก ชายชุดดำตกใจ รีบคว้าดาบซ้ายขวาเข้าสกัด ตูม คนชุดดำถูกฟาดฟันจนต้องคุกเข่าข้างหนึ่งลงบนสะพานเชื่อมนภา จากนั้นรีบไถเหาะถอยหลังออกไป ตึง เข่าของชายชุดดำที่กระแทกพื้นสะพาน ทำเอาตัวสะพานสั่นสะเทือน ดาบหนักหน่วงจริงๆ ชายชุดดำแอบตกใจ จากนั้นรีบตะโกนขึ้น ดาบเงาโลหิตในมือทิ้งเงามายาเจิดจ้า พลิ้วไหวกลางอากาศสายหนึ่ง ข้ามผ่านร่างมายาทั้งหกร่าง ทำให้ร่างมายาของคนชุดดำทั้งหกร่างสลายไป เหลือไว้แค่ร่างจริง เคืองยากสิ้น หลัวเฟิงปรากฏตัวเหนือฟ้าของคนชุดดำที่พุ่งถอยหลัง แขนขวาพองตัวขึ้นในทันที ทำเอาชุดออกศึกแน่นพองจนดูคับ ริ้วรอยกล้ามเนื้อปรากฏราวกับสายลวดสลิง เป็นภาพที่เก่งกาจยิ่งนัก แฝงเอาความคลุ้มคลั่งเข้าฟาดฟันใส่ดาบสองของชายชุดดำที่ฝืนยกรับ ตูม คนชุดดำถูกกดจนทะลุลง เสียงดังสนั่นปรากฏขอบของสะพานเชื่อมนภา ทำเอาต้องกระอักเลือดสดออกมาก่อนที่จะตกลงในน้ำทะเล ที่มีหมอกหนาปกคลุมเบื้องล่าง ฉันไม่เชื่อ เสียงคำรามดังมาจากในน้ำ ชายชุดดำคำรามก่อนพุ่งตัวขึ้น ส่วนหลัวเฟิงกลับพุ่งสวนลงมาจากสะพาน หัวเราะลั่น เดี๋ยวจะอัดให้เชื่อเอง เล่นเงา ซากนิมิต เคืองยากสิ้น มิรู้จบ ฝังร่าง สุดขอบฟ้า หลัวเฟิงกลายร่างดุจนักรบภูตพราย ท่าร่างที่แปลกประหลาดนั้นปรากฏอยู่เบื้องหน้าชายชุดดำครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งยังมีเพลงดาบอันยอดเยี่ยม อีกทั้งดุดันบ้าคลั่ง พลิ้วไหวไม่แน่นอน อีกทั้งแยบยลฉุดหยั่งคาด แต่ละดาบล้วนน่ากลัวอย่างยิ่ง กระบวนท่าถูกสลับเปลี่ยนใช้ เล่นงานจนชายชุดดำหมดปัญญาตอบโต้ อาศัยหกกระบวนท่านี้ คิดจะเอาชนะเขา คงต้องใช้เวลาหน่อย หลัวเฟิงเหยียบอยู่บนน้ำทะเลคิดอยู่ในใจ สิ่งที่เขาใช้อยู่คือเพลงดาบเงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์ที่ร่างแยกเงามารสังหารศึกษามาตลอด เงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์มีทั้งหมดเจ็ดกระบวนท่า ประกอบด้วยเล่นเงา ซากนิมิต เคืองยากสิ้น ไม่รู้จบ ฝังร่าง และสุดขอบฟ้า หลัวเฟิงเปลี่ยนชื่อกระบวนท่าเหล่านี้จากภาษาสากลจักรวาลเป็นภาษาจีน เป็นการอธิบายคร่าวๆถึงความหมายของกระบวนท่าเหล่านี้ กระบี่เจ็ดพิสูจน์นี้ไม่มีกระบวนท่าไหนแข็งแกร่งหรืออ่อนแอกว่ากัน บางกระบวนท่าเหมาะกับการสู้กับศัตรูหมู่มาก บางเหมาะกับงานลอบสังหาร บางเหมาะกับการต่อสู้ประชิดตัว บ้างเน้นการใช้พลัง สภาวะจิตสำนึกก็ต่างกัน คนที่ฝึกเงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์แตกต่างกันก็มีจุดแน่นที่แตกต่างกัน ในเงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์นั้น หลัวเฟิงชอบที่สุดคือ ดอกฐานฮาวา ดอกไม้ชนิดนี้บานสะพรั่งในชั่วพริบตา ตรงกับสำนวนจีน ฐานฮาวาปรากฏ ชั่วพริบตาแทบดูไม่ทัน ร่างแยกเผ่ามารสังหารศึกษาเคล็ดวิชาเงาล้ำลึกได้เน้นกระบวนท่าดอกฐานฮาวา กระบวนท่านี้เป็นไม้ตายของการลอบสังหาร มันให้อารมณ์การร่ายระบำบนปลายเมฆ ใช้เมื่อต่อสู้ประชิดพัวพันกับศัตรู เนื่องจากนักรบในจักรวาลนั้นมักมีความเร็วสูงยิ่ง ดังนั้นต่อให้เป็นนักรบเองก็ไม่สามารถรักษาระยะประชิดติดฝ่ายตรงข้ามได้ตลอดเวลา กระบวนท่าดอกฐานฮาวาใช้ในการต่อสู้แนบประชิดหรือการต่อสู้ประชิดตัว มีดดาบปะทะฐานฮาวาปรากฏ ปลิดชีพบัดดล เพราะได้ศึกษากระบวนท่าดอกฐานฮาวานี้มานาน พอหลัวเฟิงเข้าถึงความพิสดารชนิดแรกของหลักวิถีพลังงานต้นตอแห่งจักรวาล แล้วสิ่งแรกที่ทำคือการหลอมรวมความพิสดารนั้นเข้ากับกระบวนท่าดอกฐานฮาวา ดังนั้นอีกหกกระบวนท่าของเงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์ยังไม่ทันได้หลอมรวมกับความพิสดารชนิดที่หนึ่งแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้หลัวเฟิงอาศัยการฝึกฝนมาตลอด10 ปี อาศัยจุดเด่นของการหยั่งรู้หลักวิถี สะกดคู่ต่อสู้ หลัวเฟิงลอยลงจากบนฟ้า ลงมาเหยียบบนสะพานเชื่อมนภา คิดฆ่าฉัน มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ชายชุดดำบนฟ้าในสภาพทุลักทุเล มือกุมดาบศึกสองเล่ม ล่อนลงมายืนอยู่บนสะพานเช่นเดียวกัน สองตาจับจ้องเด็กหนุ่มผมดำเบื้องหน้าอย่างจริงจัง เพลงดาบที่ฉันจะใช้ต่อไปนี้ มีชื่อว่าดอกฐานฮาวา หลัวเฟิงยิ้ม มองหน้าชายชุดดำ ตายด้วยกระบี่เท่านี้ นับเป็นเกียรติของนาย เฮ้อ ชายชุดดำแคนเสียง เฝ้า หลัวเฟิงพุ่งเข้าหาชายชุดดำในพริบตา ดาบโลหิตที่กุมอยู่พลิกมือกลับชี้ลงในพริบตา ปรากฏเงาโค้งแสงดาบที่สะดุดตาสายหนึ่ง โอ้ ชายชุดดำตาเบิกกลมโต ไม่ วิ่ง ดาบศึกสองมือซ้ายขวาของหลัวเฟิง กลายเป็นเงาดาบจำนวนมากในพริบตา ห่อหุ้มตัวเขาเองไว้ เค้ง แสงดาบวงโค้งอันสวยงามกระแทกบนดาบเงา สกัดไว้ได้ ชายชุดดำรู้สึกโล่งใจ จากนั้นเกิดความสงสัย ทำไมถึงได้เบาขนาดนี้ เงาร่างดุจภูตพรายของหลัวเฟิง ติดตามเงาดาบโค้งที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน มาถึงเบื้องหน้าของชายชุดดำ ระยะระหว่างทั้งสองห่างไม่เกิน2 เมตร เงาภูตพรายขยับเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แสงดาบโค้งสว่างขึ้นอีกครั้ง ปาดผ่านช่องว่างของดาบศึก ไวจนกระทั่งคู่ต่อสู้ยังไม่ทันมีปฏิกิริยาใดๆ ก็แทงทะลุลำคอของชายชุดดำแล้ว ฉึก ปลายดาบที่แทงทะลุคอตวัดขึ้น ผ่ากะโหลกของชายชุดดำแบะออก เลือดสดสดสาดพุ่ง เร็วเกินไป ชายชุดดำเบิกตาจนกว้าง ยังไม่ทันพูดอะไรออกมา ก็ตายคาที่ จากนั้นละลายเป็นของเหลวสีดำ ย้อนกลับคืนสู่กลุ่มหมอกสีขาว เงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์ ดอกฐานฮาวา ใช่ มันคือความไว หลัวเฟิงพลิกมือยกดาบศึกเงาโลหิตในมือไว้เบื้องหน้า พ่นลมออกมาเบาๆ เป่าหยาดเลือดบนตัวดาบกลิ้งหลุดไป ในแววตาแฝงความยินดี ฐานฮาวาปรากฏ กรีดเป็นวงโค้งพื้นฐานตามรอยคลื่นสั่นสะเทือนของมิติ ดาบนี้เรียกได้ว่าไวอย่างแท้จริง ดุดันอย่างแท้จริง การหยั่งรู้พื้นฐานความพิสดารชนิดแรกของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ ทำให้ดาบนี้ของหลัวเฟิงคู่ควรกับชื่อกระบวนท่า ดอกฐานฮาวา ส่วนอีก6ดาบพิสูจน์ที่เหลือยังเป็นแค่รูปแบบเท่านั้น ชั้นที่3หลัวเฟิงมองกลุ่มหมอกขาวสลายไป หนทางเปิดสู่สะพานเชื่อมนภาชั้นที่3เหนือขึ้นไป ชั้นที่สามนี้อุกอาจเกินไปไม่ได้ เพลงดาบเป็นความถนัดของร่างแยกเผ่ามารสังหาร ชั้นที่สามต้องใช้เทพศาสตราล้นหลาก หลัวเฟิงนึกในใจ ความถนัดที่สุดของร่างหลักชาวโลกยังคงเป็นอาวุธจิตตานุภาพ จากนั้นเขาก็พุ่งตัวขึ้นฟ้า มุ่งหน้าไปยังสะพานเชื่อมนภาชั้นที่สามที่สุดทางของสะพานชั้นนี้ ตำหนักเฉิงหนานอ๋อง นครอลหม่าน เจียนเชียนอ๋อง เฉิงหนานอ๋อง และหลองวี่อ๋อง นั่งล้อมวงอยู่ด้วยกัน จะไปเร็วขนาดนี้เลย เจินเหยียนอ๋องตกใจ ฉันมาถึงนครอลหม่านเกือบ20 วันแล้ว การตรวจตาก็เสร็จเรียบร้อย ป๋อหลันหลงจุนโดดเด่นที่สุด อีกหลายคนก็มีความพิเศษของตนเอง หลงวี่อ๋องยิ้ม สมควรต้องกลับไปรายงานต่อท่านจอมคนแล้ว เฉิงหนานอ๋องขมวดคิ้วเล็กน้อย เอ๊ะ จู่ๆ เจินเยี่ยนอ๋องก็ย่นหัวคิ้วอุทานออกมา มีอะไรหรือ เฉิงหนานอ๋อง หลงวี่อ๋องต่างก็หันมาด้วยความตกใจ เจ้าเด็กหลัวเฟิงนั่น หลัวเฟิงฝ่าชั้นที่สองได้แล้ว เจินเยี่ยนอ๋องไม่หยาดซ่อนเร้นความยินดีหัวเราะเมื่อครู่นี้เอง ชั้นที่สอง หลองวี่อ๋องพยักหน้า หลัวเฟิงคนนี้ก็ถือว่าแค่ติดกลุ่ม เขาน่าจะต้องผ่านชั้นที่สองมานานแล้ว ตอนนี้กลับล้าหลังคนอื่น แต่ก็ถือว่าล้าหลังไม่มาก อูก้าเซียนชุยเองก็เพิ่งผ่านชั้นที่สองในปีที่เก้า ไม่ เขาผ่านด้วยการต่อสู้ประชิดตัว เจินเยี่ยนอ๋องรีบบอก ต่อสู้ประชิดตัวหรือ ทั้งเฉิงหนานอ๋องและหลองวี่อ๋องต่างก็ตกใจกันใหญ่ ความเชี่ยวชาญนำมาซึ่งความถนัดในการจู่โจม สายควบคุมก็คือสายควบคุม นักรบก็คือนักรบ ผู้มีความสามารถต่างก็เน้นความถนัดในแต่ละด้าน และอัจฉริยะอย่างหลัวเฟิงก็คือสายควบคุมผู้หนึ่ง ลำพังใช้การต่อสู้ประชิดตัวก็ผ่านชั้นที่สองได้ ความสามารถการต่อสู้ประชิดตัวไม่ได้ด้อยกว่าอูก้าหลงหวินเลย หลองวี่อ๋องตาเป็นประกาย ไป เรารีบไปดูกันที่สะพานเชื่อมนภา ไป เฉิงหนานอ๋องรีบขานตอบ อย่างน้อยหลองวี่อ๋องก็ไม่รีบร้อนจะกลับแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเล็งไว้แล้วแต่แรก ไม่ธรรมดาใช่ไหม เจินเยี่ยนอ๋องหัวเราะล่า แอบเบิกบานใจ เจ้าเด็กนี่ ต่อสู้ประชิดตัวยังเทียบได้กับหลงหวิน อูก้า ขั้นเทพจริงๆ ฟู่ สุดยอดนักรบทั้งสามเชื่อมต่อจิตเข้าสู่โครงข่ายจักรวาลจำลอง ในพริบตาก็มาถึงสะพานเชื่อมนภา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 465 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ